ตอนที่เราไปอยู่วัดป่า ตรงนั้นน่ะมันจะมีที่เผาศพเหมือนของเราเนี่ย แต่มันอยู่ทางเข้าวัด นะแล้วมันก็จะมีหมา ไปนอนอยู่ตรงนั้น หมาดำ ไปนอนอยู่ตรงเมรุนั้นน่ะนะ ตอนเราฝึกใหม่ๆแล้วก็ฝึกกลัว นะใครกลัวเราจะพูดให้ฟังนะนะกลัวสวดมนต์ไหว้พระ นะนอนไม่หลับกลัวค่ำตะเวนตกดินหนึ่งมืดปั๊บกลัวปุ๊บทันที สารพัดสารเพล็อกกลอนล็อกประตูนะ ล็อกไว้อย่างดีกลัวผีเข้ามาไอ้ที่กลัวนี่คือกลัวผีนะ กลัวผีมาหา ประตูหน้าต่างล็อกให้สนิท นะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไม่สงบอานาปานสติก็ไม่สงบกลัว นะมันไม่ได้ดูลมไง มันไปอยู่ที่หูมันชอบ ฟังเสียงว่าจะมีเสียงอะไรมาไหม จะมีเสียงผีเดินมาไหมเนี่ยความปรุงแต่งความคิดตัวเองกลัวมากสิบวันแรกเนี่ยนอนไม่ได้เลย นะเราจะบอกกลัวทุกอย่าง นะ กลัวผีมาหา นะกลัวอันนั้นกลัวอันนี้มาหา นอนไม่หลับนะเราก็เอาบทสวดมนต์เป็นเพื่อนก็แก้ความกลัวไม่ได้ นะ เอาหนังสือบทสวดมนต์มานอนกอดก็แก้ไม่ได้ นะเอาบาตรมานอนใกล้ๆก็แก้ไม่ได้เอาทุกอย่างที่จะมาเป็นเพื่อนนะเอาหนังสือสวดมนต์มาวางที่ตรงอกก็แก้ความกลัวกลัวผีไม่ได้ นะ เอาบาตรมาเป็นเพื่อนนี่ที่ครูบาอาจารย์ว่ามันกลัวมากๆเอาแม้กระทั่งบาตรมาเป็นเพื่อนเราเจอแล้ว เอาบาตรมานอนเป็นเพื่อนอุ่นใจนิดหนึ่งกลัวอีกเหมือนเดิม เอาสังฆติที่ว่าขังๆนะที่ได้ยินได้ฟังมามานอนกอดก็กลัวผีเหมือนเดิม เพราะความกลัวนั้น มันคือการปรุงแต่ง อยู่ในความคิดตัวเอง วันที่แปดวันที่เก้า เราถึงไปจับจุดได้ มึงบวชเข้ามาเป็นลูกพระพุทธเจ้าทั้งที ทำไมมึงโง่กว่าหมาดำตัวนั้น หมาดำตัวนั้นน่ะมันนอนอยู่ตรงที่เผาคนเลยนะ มึงบวชเข้ามานุ่งผ้ากาสาวพัสทั้งที ทำไมมึงสู้หมาดำตัวนั้นไม่ได้ เนี่ย โอ้ยตื่นขึ้นมาเลย มึงเป็นลูกพระพุทธเจ้าทั้งที ทำไมมึงขี้ขลาดตาขาวอย่างเงี้ยบ่นให้ตัวเองสู้หมาดำตัวนั้นก็ไม่ได้มันไม่เห็นกลัวผีเลยมันนอนอยู่ตรงเผาคนน่ะนะ นะเกิดตื่นรู้ขึ้น นะ เกิดตื่นขึ้นมาโอ้ยเรานี่ทำไมขี้เหร่จัง สู้หมาก็ไม่ได้ นะเสียศักดิ์ศรีความเป็นเลขบวชเข้ามาเป็นสักยบุตร เห็นไหม เราก็ฝึกเต็มที่เลยทีนี้วันที่สิบเอ็ดอ้าวเป็นยังไงก็เป็น จะสู้หมาไม่ได้นะเราเนี่ยเราก็ซัดเลย นะฝึกอานาปานสติ ฝึกนะฝึกนะเพราะว่ามันอาศัยทางนอกไม่ได้มันก็อาศัยแต่ลมได้พออยู่กับลมปั๊บมันก็ไม่คิดมันก็ไม่กลัว พอออกจากลมปั๊บมันก็ไปคิดมันก็กลัวอีกเลยจับหลักได้อ๋อ มันทุกข์เพราะความคิดแต่เราจะเห็นความคิดเหล่านั้นก็ต้องอาศัยสติถึงอยู่กับลม ฝึกอยู่กับลม นะฝึกอยู่อย่างนั้นแหละเรานะฝึก นะลงมืออย่างเดียวนะ ไม่ได้รอให้ใครมาบอกเหมือนพวกท่านหรอกนะ เราซัดเลยนะฝึก ฝึกจน บีบคั้นเข้าสู่ความทุกข์คือทุกข์กายทีเนี้ยฝึกบ่อยๆมันจะทุกข์กาย เราจะบอกให้เป็นไกด์ไลน์ว่าการปฏิบัติทำทุกอย่างบางคนยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์ นะยิ่งปฏิบัติยิ่งทุกข์ฝึกอานาปานสติ นะ ทุกข์ตัวนั้นมันจะบีบคั้นเข้าไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าสู่ความสุดทุกข์ นะ มันจะบีบคั้นเข้าไปทุกทีละอย่างละอย่างบีบคั้นบีบคั้นบีบคั้นเข้าไป เพื่อจะให้เกิดสภาวะในใจของท่านเกิดขึ้นมาหนึ่งคำ ข้าพเจ้าขอยอมตาย นั่นแหละ สิ้นสุดแห่งทุกข์ ทางกาย มันจะบีบคั้น จนเรายอม เอ่ยคำในใจว่า ยอมรับยอมรับทุกชะตากรรมและข้าพเจ้ายอมตาย นั่นแหละเขาห้องว่าฝากตายปฏิบัติธรรม ฝากตายยอม เฮาคือกันเฮากับปฏิบัติเข้าไปคือเป็นสั้นเลย ฝึกฝึกดูลมหายใจนะ ฝึกไปกายนี่ก็ชาขึ้นชาขึ้น นะวันแรกชาถึงเข่าเราก็เลิกวันที่สองชาถึงเอวเราก็เลิกวันที่สามชาถึงหน้าอกเราก็เลิก นะทำไมถึงเลิกเพราะยังกลัว ตายอยู่ นะติดอยู่บนอกนี่ประมาณสองวัน นะเราเลยอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติขอยอมตายในวันนี้ นะมันก็มาอยู่ที่คอชาขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ที่คอแล้วมันก็ลุก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสุดหัวปึ๊บ ตัว ล็อกกึ๊บ แข็งทื่อปึ๊บ เข้าสู่ความเป็นสมาธิกายระงับเหมือนเดิมไม่เป็นไร กลัวความคิดเจ้าของเฉยๆนะ ไอ้ที่มันชาชาชาขึ้นไม่ต้องกลัวนะ มันจะชาขึ้นมาจากปลายเท้าชาขึ้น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 ทำไมเราถึงไม่ปล่อยให้มันชาทั้งตัวเพราะเรายังกลัวตายอยู่ เราติดอยู่เนี่ยสองวัน เราเลยยอม ปฏิบัติยอมตาย มันก็เลยปล่อยให้มันชาขึ้นไปทั้งหัวชาขึ้นชาขึ้นปั๊บเข้าสู่กายระงับเป็นสมาธิเหมือนเดิมไม่เป็นไร นะ บางคนนี่จะติด นะมันจะบีบคั้นให้เราเนี่ย กลัวนะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้เรายอมนะนักปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะบีบคั้นให้เรายอมได้เอ่ย คำในใจว่าข้าพเจ้ายอม ตาย